เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่ที่จังหวัดเสียมเรียบนะครับ ที่ประเทศกัมพูชาเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวชมความงดงามของปราสาทเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน และปราสาทที่เราจะเที่ยวชมในวันนี้นะครับ ก็คือปราสาทพระขรรค์นะครับ ทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาที่บริเวณด้านในของซุ้มประตูแล้วนะครับ ทุกคนก็จะแพลนให้ทุกคนได้ชมนะครับ ซุ้มประตูก็คือสวยงามมากๆเลยนะครับผม บรรยากาศที่ปราสาทตั้งอยู่นะครับ ก็คือจะมีต้นไม้ล้อมรอบนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับ ผมก็มานะครับ เป็นเวลาเช้านะครับ ทุกคน นักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังมีบ้างนะครับผม บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน อยากจะบอกว่าเดินนะครับ ก็จะไม่ร้อนเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็เสียงลม เสียงต้นไม้ เสียงจักจั่นก็คือแบบไพเราะมากๆ เดินอยู่ก็เพลินนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ คือจะเป็นบริเวณดินทรายนะครับ ทุกคน นี่นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็มากับน้องชายเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน มากันแค่สองคนนะครับ แว้นมอเตอร์ไซค์มานะครับ และตอนนี้นะครับ ผมก็เข้ามาบริเวณด้านในของปราสาทแล้วนะครับผม ที่เห็นเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพแกะสลักลายนูนต่างๆนะครับ ที่สวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ บริเวณด้านในนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวกัมพูชานะครับ ก็จะมาเที่ยวกันเยอะนะครับผม และเราเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมาเจอเจ้าหน้าที่นะครับผม เจ้าหน้าที่ก็จะพาแนะนำนะครับว่าเราควรไปจุดไหนก่อนนะครับ และจุดไหนสำคัญนะครับ ควรที่จะไปชมจุดไหนของตัวปราสาทนะครับว่า ตรงไหนสำคัญมากกว่ากันนะครับ ก็เจ้าหน้าที่เขานะครับก็จะบอกเรานะครับ ว่าความเป็นไปเป็นมายังไงนะครับ ตรงไหนเหมาะกับการถ่ายรูป ตรงไหนเหมาะกับการเซลฟี่นะครับ ผมก็เจ้าหน้าที่เขาก็ดีมากเลยนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ ผมอย่างดีเลยเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมเรื่อยๆนะครับ ตัวปราสาทที่เห็นนะครับ ก็คือด้านในก็จะเป็นแบบที่เห็นนี่เลยนะครับ ทุกคนก็คือมีการพังทลายลงมานะครับ ทางเจ้าหน้าที่หรือทางผู้ที่เกี่ยวข้องก็ทำนุบำรุงซ่อมแซมกันเรื่อยๆนะครับ ทุกคน และตรงนี้นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปหรือจะต้องมาขอพรนะครับ ตรงนี้จะเป็นนางอัปสรานะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับก็จะมีพระนางอินทรเทวีนะครับผม นี่นะครับ พระนางอินทรเทวีก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เราอยากทำบุญตรงนี้ก็ทำได้นะครับ ทุกคนก็จะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำไปเลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นอัปสรานางอินทรเทวีที่สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีน้องสาวของเขาอีกคนนึงนะครับ ผมก็จะอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกันอยู่ในช่องตรงนี้เลยนะครับ ทุกคน ตรงนี้ก็จะมืดนิดนึงนะครับ ถ้าใส่ไฟก็คงจะดีนะครับ ทุกคนเอาไฟมาส่องนะครับ ผมก็จะมองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้องสาวนะครับผม ตรงนี้นะครับก็คือพระนางชัยเลือดเทวีนะครับ ทุกคนก็คือ สองพระนางนี้นะครับ ก็จะเป็นพี่น้องกันนะครับ ทุกคน ก็จะเห็นว่าก็จะมีคนเขามาสักการะมาบูชามาขอพรพระนางทั้งสองอยู่นะครับ เรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็จะ สวยงามมากๆ จะมีภาพแกะสลักที่งดงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เดินไปชมบริเวณด้านในของปราสาทอีกนะครับ ทุกคน ตัวปราสาทนะครับก็เป็นตัวปราสาทที่ เป็นช่องว่างนะครับ ผมนี่นะครับ ก็จะมีให้เราได้ชมมากมายเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับผมตัวเสาเนี่ยนะครับ ก็จะมีภาพแกะสลักความเป็นไปเป็นมานะครับ ที่งดงามมากๆเลยและก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวปราสาทนะครับก็คือแสงแดดนะครับ ก็สามารถส่องผ่านทั้งสี่ประตูสี่ช่องเลยนะครับ ทุกคนก็คือสามารถมองทะลุทั้งสี่ช่องเลยนะครับ ตอนนี้เราออกมาบริเวณด้านนอกของตัวปราสาทแล้วนะครับผมเราจะมุ่งหน้าเข้าไปในอีกฟากหนึ่งของปราสาทนะครับอยากจะบอกว่าตัวปราสาทนะครับ ก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ ทุกคนแต่ว่า ก็เหมือนที่ว่านะครับผุพังทลายไปตามกาลเวลานะครับ แต่ก็คงยังมี ให้เราได้ชมเกี่ยวกับภาพแกะสลักหรือประติมากรรมต่างๆ ความเป็นกัมพูชา ความเป็นเสียมเรียบ ความเป็น ขอม ก็ยังคงให้เราได้เห็นได้ดูได้ชมกันนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้เราก็เดินออกมาบริเวณด้านนอกแล้วนะครับผม นี่ครับ ตัวเสาก็จะมีการแกะสลักที่งดงามและสวยงามมากๆ จะเห็นว่าจะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะพาเราเดินชมนะครับ ทุกคน พาเราเดินชม พาเราเดินออกมาทางออกนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินออกมาด้านทางออกแล้วนะครับผม ก็จะมาเจอตรงนี้นะครับที่เป็น ตัวปราสาทที่ล่มสลายไปนะครับ แต่ก็คงยังมี รากฐานที่ยังดีอยู่นะครับผม ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ เออ ลืมบอกทุกคนไปนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คือเขาอำนวยความสะดวกของเรานะครับ เราก็ มีน้ำใจก็ให้ทิปเขาไปนะครับ ทุกคน ถ้าใครมาเที่ยวก็อย่าลืมนะครับ แบ่งปันน้ำใจให้กับเจ้าหน้าที่เขานะครับ ให้ให้ก็ได้หรือไม่ให้ก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เขาทำหน้าที่ของเขานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ พามาชม ปราสาทพระขรรค์นะครับผมมาชมพระนางทั้งสองนะครับ โดยรวมโดยทั่วไปนะครับก็คือปราสาทหินที่เก่าแก่และก็โบราณอีกปราสาทหนึ่งของ ประเทศกัมพูชานะครับ ส่วนตัวของผมเองนะครับก็คือไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมากมายนะครับผม แต่วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวชมนะครับเพื่อเป็น guideline เผื่อว่าวันหนึ่งนะครับพี่ๆหรือเพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาเที่ยวก็จะได้รู้ว่าตัวปราสาทตรงนี้เป็นยังไงนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับทุกคนก็คือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับตัวผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้กับทุกคนได้รับชมอีกต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอสวัสดีครับผม